คุณผู้ชมคะที่ อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เกษตรกรนะคะที่อำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้ปรับเปลี่ยนวิถีการทำการเกษตรนะคะจากเดิมค่ะเคยพึ่งพาสารเคมีเพื่อเพิ่มผลผลิตมาเป็นการทำเกษตรอินทรีย์มีการใช้องค์ความรู้นะคะด้านการจัดการศัตรูพืชโดยการใช้ชีวภัณฑ์แทนสารเคมีเพื่อความปลอดภัยทั้งผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคนะคะและยังสามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์ชีวภัณฑ์นะคะจำหน่ายให้กับสมาชิกและเกษตรกรในพื้นที่ได้อย่างทั่วถึงค่ะเดี๋ยวเราจะไปติดตามรายละเอียดจากรายงานพิเศษนี้กันค่ะ
เห็ดสิรินรัศมีซึ่งเป็นชีวภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติควบคุมโรครากเน่าและโคนเน่าในพืชได้ถูกนำมาจัดแสดงและสาธิตการใช้งานให้แก่กลุ่มเกษตรกรชาวตำบลฆ้องชัยพัฒนาที่สวนจิรภาออร์แกนิกฟาร์มเพื่อให้สมาชิกนำไปใช้ในการป้องกันโรครากเน่าโคนและเน่าในสวนพุทราซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจได้อย่างถูกวิธีและมีประสิทธิภาพโดยมีเจ้าหน้าที่จากศูนย์ส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรอารักขาพืชจังหวัดขอนแก่นและสำนักงานเกษตรอำเภอฆ้องชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ลงพื้นที่ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด
เราส่งผักและผลไม้เข้าห้องครัวโรงพยาบาลจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วอยู่ดีๆฝรั่งของเรานะก็ยืนต้นตายแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงก็เลยนำปัญหานี้เข้าไปยังที่เกษตรอำเภอฆ้องชัยเจ้าหน้าที่เกษตรนะก็เลยนำไปปรึกษากับกลุ่มอารักขาพืชจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็เลยออกมาลงพื้นที่เราก็เลยรู้ว่าอ๋อฝรั่งที่เรายืนต้นตายนะคือเกิดจากโรครากปมทีเนี้ยก็เลยเอาเจ้าหน้าที่ก็เอาเห็ดซิลินรัศมีหรือเห็ดเรืองแสงนะมาให้เราทดลองใช้กับต้นที่มันมีปัญหานะคะพอเอ่อเราก็ได้เอามาทำการทดลองพอประมาณสักเดือนสองเดือนใบมันก็เริ่มแตกแล้วก็ทำให้ต้นฝรั่งเราเนี่ยที่มันไม่เสียหายไปแบบมากก็กลับคืนมาแล้วเราได้เก็บผลผลิตแล้วทีเนี้ยก็เลยแปลงข้างๆหรือแปลงอื่นๆเอาก็เริ่มมีปัญหาเหมือนกันเราก็เลยรู้ว่าอ๋อเนี่ยคือเป็นวิธีการแก้ปัญหาด้วยในพื้นที่ของเราเนี่ยและกลุ่มเราก็ทำเป็นเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ไม่สามารถใช้สารเคมีได้ค่ะ
จับ ไส้เดือนฝอยหรือโรครากปมในในผลไม้นะคะในเบื้องต้นเนี่ยที่เรานำมาใช้ก็คือเรามีปัญหาในเรื่องของผลไม้คือฝรั่งยืนต้นตายแล้วก็จากนั้นก็เลยได้ทดลองเอาเห็ดซิลินลักษมีนะคะเข้ามาใช้แล้วก็วิธีการใช้ก็คือเราจะไป ผสมในดินแล้วก็รองก้นหลุมในในการปลูกแล้วหรือถ้าเราปลูกไปแล้วเราก็สามารถที่จะนำไป โรยบริเวณรอบโคนต้นของของพืชได้นะคะ ค่ะก็
นอกจากเห็ดสิรินรัศมีซึ่งเป็นชีวภัณฑ์ที่มีคุณสมบัติควบคุมโรครากเน่าและโคนเน่าที่สวนเจียรภาออร์แกนิกฟาร์มแห่งนี้ซึ่งเป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนประจำตำบลฆ้องชัยพัฒนา ยังได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการประยุกต์และพัฒนาการใช้เทคโนโลยี การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน เช่นการผลิตสารสกัดสะเดา การขยายเชื้อราไตรโคเดอร์มาบิวเวอเรีย เพื่อให้สมาชิกนำความรู้ไปปรับใช้ให้ผลผลิตทางการเกษตรของชาวอำเภอฆ้องชัย ที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน ปลอดภัยต่อผู้ผลิต และเป็นที่ยอมรับต่อผู้บริโภค
นะครับแล้วก็เข้ามาแก้ปัญหาในส่วนของการจัดการศัตรูพืช นะครับก็คือมีการนำชีวภัณฑ์เข้ามายกตัวอย่างเช่นไตรโคเดอร์มา บิวเวอเรียเมตาเลเซียมนะครับหลังจากนั้นก็จะมีตัวอื่นๆเพิ่มเข้ามาเช่นกลุ่มของแมลงศัตรูธรรมชาตินะครับแมลงตัวตัวห้ำเช่นแมลงหางหนีบต่างๆเข้ามาเลี้ยงในชุมชนแล้วก็ขยายผลต่อไปในชุมชนรอบๆข้างนะครับสมาชิกต่างๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีตัวอื่นเข้ามาเพิ่มเติมเช่นสารสกัดจากธรรมชาติสารสกัดสะเดาเนี่ยเข้ามา แก้ปัญหาเรื่องของการใช้สารเคมีที่มีปริมาณที่สูงขึ้นมากๆครับก็ทำให้ ในพื้นที่เนี่ย มีการใช้สารเคมีที่ลดลง นะครับอย่างอย่างเห็นได้ชัดเลยภายในระยะเวลาที่เราเข้ามาดำเนินการเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามปี
สำหรับศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลฆ้องชัยพัฒนาอำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ปัจจุบันมีสมาชิก สี่สิบห้า คนจาก สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีการรวมกลุ่มผลิตชีวภัณฑ์เพื่อบริการและจำหน่ายแก่สมาชิกและเกษตรกรพื้นที่ใกล้เคียง ได้แก่ไตรโคเดอร์มาบิวเวอเรีย เมตาไลเซียม เห็ดซิรินรัศมี สารสกัดสะเดาและชีวภัณฑ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมวิชาการเกษตร และกรมส่งเสริมการเกษตร นอกจากนั้นยังมีการเลี้ยงชันโรงผึ้งไทยเพื่อการอนุรักษ์ ช่วยผสมเกสร เป็นการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันของธรรมชาติ ซึ่งหากท่านผู้ชมสนใจในผลิตภัณฑ์และองค์ความรู้ สามารถเยี่ยมชมได้ที่สวนจิรภาออร์แกนิกฟาร์ม อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ ทีมข่าว เอ็น บี ที ที วี อีสาน รายงานจากจังหวัดกาฬสินธุ์